สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ มาดูเมลอนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็มีการให้น้ำ ให้อาหาร กับต้นเมลอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดไปให้คนที่เขาจองไว้ก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ น่าจะหวานแล้วล่ะครับเพื่อนๆ คอยเด็ดแขนงนะครับดูเมลอนแล้วก็มาดู นี่นะครับอันนี้ก็เป็น แอปเปิลนะครับแอปเปิลที่ผมปลูกไว้นะครับ แอปเปิล มะละกอฮอลแลนด์นะครับก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับสามต้นนะครับไอ้สี่ห้าต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทอง มะอันนี้เป็นเมลอนไข่ทองคำนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เมลอนไข่ทองคำได้ทำหวานแล้วนะครับทำหวาน ทำหวานให้เขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแสนหวานก็เป็นน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบนะครับ เริ่มทำหวานให้เขานะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ลูกนั้นนะครับเห็นไหมลูกเมลอน ระเบิดนะครับทิ้งเลยครับ ก็ฝากกดติดตามผมนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆ